สวัสดีครับ วันนี้เอาพระบ้านมาฝากอีกแล้วนะครับ พระอาจารย์ศรีจันทร์นะครับ จังหวัดนครพนมครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ เหรียญจะเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับนี่ครับ นี่ครับ ทองแดงรมดำสวยๆครับ เปิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งครับ เก็บเงินปลายทางครับ มีขอบครับ ขอบตัดครับ สวยๆเลยครับ เนื้อทองแดงรมดำ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ใครสนใจก็โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ โทรได้เลยครับ โทรได้ตลอดครับ นะครับ สวยๆเลยครับ พระภาคอีสานนะครับ ใครชอบนะครับ พระเกจิ ชื่อดังภาคอีสานนะครับ พระบ้านนะครับ เหมาพระบ้านมาครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ ฝากหน่อยนะครับ นี่ครับ ถ้าใครชอบพระองค์นี้ก็โทรมาได้เลยนะครับ ตลอดครับ โทรได้ตลอด ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ